ศาลา13ต้นไทรตามติด เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของฉันและเพื่อนๆที่ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัด ทำให้ต้องย้ายสถานที่ เพื่อทำมาค้าขายไปตามที่ต่างๆตามประสาพ่อค้าแม่ขาย เมื่อสืบรู้ข่าวว่าตลาดไหนขายดี ลูกค้ามีกำลังซื้อมากๆก็จะเดินทางไปวางแผงขายตลาดนั้นทันที กระทั่งมีอยู่ตลาดหนึ่งที่ฉันกับเพื่อนๆร่วมอาชีพ ชื่นชอบที่จะไปค้าขายที่ตลาดแห่งนี้ โดยรวมแล้วลักษณะบริเวณของตลาดภายใน จะเป็นพื้นที่โล่งเสียส่วนใหญ่ คงมีเพียงแค่ต้นไทร ที่ตั้งอยู่หน้าตลาดต้นเดียวเท่านั้น ไทรต้นนี้ฉันมองดูด้วยสายตาก็รู้ว่า อายุคงจะหลายปีแล้ว สังเกตจากขนาดของต้น และลักษณะของกิ่งก้านที่แผ่ให้ร่มเงาต่อผู้มาเยือน แม่ค้าส่วนใหญ่จึงชื่นชอบ ที่จะมาจับจองพื้นที่ตั้งสินค้าขายของตัวเองใต้ต้นไทรนี้ เพราะนอกจากจะให้ความร่มรื่นแล้ว ยังเป็นพื้นที่ที่อยู่หน้าตลาด ที่ติดถนนใหญ่อีกด้วย ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน เพราะกติกาของตลาดแห่งนี้ ใครเดินทางไปถึงก่อน ก็จะได้จองที่วางสินค้าได้ตามทำเลที่ต้องการ ฉันสังเกตว่าร้านขายรองเท้าแฟชั่นของตัวเอง มักจะขายดิบขายดีทุกครั้ง ที่ตั้งแผงใต้ต้นไทร วันนี้ก็เช่นกัน เจ๊อ้อม ขายดีเลยนะวันนี้ ได้ทำเลทองใต้ต้นไทร เพื่อนเจี๊ยบเจ้าของร้านน้ำข้างๆพูดแซวฉันระหว่างวัน กระทั่งถึงเวลาค่ำราวๆ3 ทุ่มกว่าๆในตลาดหลายร้านเริ่มเก็บของกันออกไปแล้ว จนเหลือผู้คนบางตา มีแค่ฉันกับร้านเพื่อนใกล้ๆกัน ที่เพิ่งจะได้เก็บของ เพราะขายได้ดี เลยเลทเก็บกันมา ฉันเองก็ทำเหมือนเช่นทุกวัน รีบแพ็คใส่รองเท้าต่างๆเก็บเข้าลังเพื่อที่จะกลับบ้านเช่นเดียวกัน เมื่อฉันจัดของบรรจุใส่รถเรียบร้อยแล้ว ก็หันไปชวนเพื่อนๆที่กำลังเก็บของใกล้เสร็จไล่ตามๆกันมาอยู่ว่า ไปกลับกันเถอะ ไม่รอช้า ฉันและเพื่อนๆแม่ค้าต่างก็รีบแยกย้ายกันขึ้นรถตัวเองกลับกันทันที เพราะเหนื่อยล้ากันมาทั้งวัน ในขณะเข้าเกียร์รถ ตัวของฉันเองรู้สึกคล้ายมีใครก้าวขึ้นรถมาด้วย พอตัวบอดี้รถ มันยวบลงราวกับว่ามีผู้โดยสารร่วมทางคนอื่นๆก้าวขึ้นรถมาด้วย แต่นั่นก็เป็นความคิดสันนิษฐาน แค่เพียงแวบเดียวของฉันเท่านั้น ฉันขับรถออกจากตลาดตามปกติ เมื่อช่วงเวลาผ่านไปได้สักครู่ ฉันมีความรู้สึกสงสัยว่าทำไม ตัวเองรู้สึกหนาวเย็นจะเยือกแปลกๆทั้งที่อากาศโดยรวมด้านนอกก่อนหน้านี้ยังคงร้อนอบอ้าว ทันทีที่คิด ขนที่แขนฉันก็ตั้งชี้ฟูขึ้นไปจนถึงหนังศีรษะ เมื่อกลับถึงบ้าน ฉันอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน เสร็จแล้วจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความทางไลน์ ฉันเลื่อนไปก็สะดุดตากับข้อความข้อความหนึ่ง ที่เขียนถึงตัวฉันมาว่า เดี๋ยวนี้มีผู้ช่วยแล้วนะ เห็นนั่งกันมาหน้ารถ ข้อความนี้ ถูกส่งมาจากน้องบีม เพื่อนที่เปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ปากซอยก่อนถึงตลาด ฉันคิดสงสัยในใจว่า น้องบีมคงตาฝาดแล้วล่ะ จากนั้นฉันก็ตอบไลน์กลับไปสั้นๆแค่ว่าฉันมาขายของคนเดียวเหมือนทุกวันนี้แหละ จากนั้นฉันจึงปิดไฟเข้านอน ในขณะที่นอนคืนนั้น ขณะกึ่งหลับกึ่งตื่น ด้วยความง่วงเพลียอยู่นั้น จมูกของฉันก็พลันได้ยินกลิ่นเหม็นเหมือนมีอะไรเน่าๆตาย ฉันจึงพยายามลืมตาขึ้นมามอง ไม่ทันจะเพ่งไปที่ใด ภาพแรกที่เห็นตรงหน้า ทำเอาหัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ แสงไฟจากด้านนอก ภาพที่ตาเห็นตรงปลายเท้าที่ฉันนอนอยู่ มีชายปริศนานั่งอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ มีลักษณะขาดวิ่น ส่วนศีรษะก็เปียกโชกไปด้วยเลือด ฉันช็อกไปนานเท่าไรไม่รู้ได้ จากนั้นจึงเรียบรวบรวมสติทั้งหมดที่พอจะเหลือมี ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า ฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ อย่าได้มาหลอกหลอนกันเลย จากนั้นภาพชายปริศนาที่ชวนขนลุกนั้น จึงพลันหายไป แต่ฉันก็ไม่กล้าจะนอนหลับต่อไปได้อีก ฉันลุกขึ้นมาเปิดไฟ ดูนาฬิกาก็เพิ่งจะตี 3กว่า ฉันจึงตื่นขึ้นมานั่งนั่งนอนนอน จนเผลอหลับไปอีกครั้ง มาสะดุ้งตื่นใกล้จะ6 โมงเช้า ฉันจึงรีบแต่งตัวออกไปตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสิ่งที่เห็นเมื่อคืน หลังจากนั้นตัวฉันเองที่ยังรู้สึกกลัว แล้วมานั่งคิดสิ่งนั้น ตามเรามาจากไหน ฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่า น่าจะเป็นตอนนั้น ที่เผลอพูดกับเพื่อนไปว่า ไป กลับกันเถอะ ประโยคนี้เองสินะ ที่ทำให้วิญญาณตนนั้น อาจติดตามกลับมาขอส่วนบุญด้วย ฉันคิดได้ ก็ไลน์ไปที่แก๊งเพื่อนสนิท ที่ขายของใกล้ๆกันให้มาเจอ แล้วก็พูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับฉัน อ้อม แกน่ะเจอดีเข้าจริงๆแล้วแหละ ไม่รู้ผีต้นไทรนั้นหรือเปล่า เจี๊ยบพูด ฉันว่าไม่นะ น่าจะเป็นผีจากพวกรถที่แหกโค้งมาตาย แยกตายต้นไทรมากกว่า แหม่มอธิบายจากประสบการณ์ส่วนตัว ที่มาขายของที่ตลาดแห่งนี้นานกว่าฉันกับเจี๊ยบ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ฉันเองก็ยังต้องไปค้าขายที่เดิม แต่คราวนี้ไม่ว่าจะขายดิบขายดียังไง ฉันก็ไม่กล้ากลับดึก หรือเผลอปากชวนใครกลับมาด้วยอีก และฉันก็มักจะเลือกตั้งแผงเอาห่างๆแค่ต้นไทรต้นนั้นเล็กน้อย เรื่องราวร้อนๆนี้เหมือนจะดูจบลง กระทั่งระยะเวลามันผ่านไป 5-6 ปี เจ้าของตลาดต้องการจะรีโนเวททำตลาดให้ทันสมัย มีระบบระบายขยะ ให้ไม่มีน้ำขัง พวกเราจึงถูกสั่งย้ายไปขายอีกฝั่ง ส่วนฝั่งเดิมก็ถูกคนงานเข้ามาวางสังกะสีสูงๆ ปิดพื้นที่ไปจนหมด แม้กระทั่งที่ต้นไทรนั้นด้วย ช่วงเวลาที่ขายของอยู่อีกฝั่ง พ่อของพี่แหม่มแกป่วยหนัก ฉันกับเจี๊ยบเห็นแกมาหยุดๆอยู่หลายครั้งหลายครา จนมาสัปดาห์นี้เอง ที่แหม่มเงียบหายไปติดต่อกัน 4-5 วัน ฉันกับเจี๊ยบจึงพูดว่า ยังไงวันนี้ก็ต้องติดต่อแหม่มให้ได้ เพื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันตามภาษาคนต่างจังหวัด ที่ยังมีน้ำใจต่อกัน ไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ เย็นวันนั้นพอโทรคุยกับแหม่ม แหม่มก็แค่บอกให้ฉันกับเจี๊ยบ เข้าไปหาที่บ้านพ่อของเธอก่อน โดยเธอส่ง location มาให้ทางไลน์ ฉันเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดี ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงกับพ่อของแหม่ม พวกเราจึงรีบเก็บของในช่วงทุ่มครึ่ง ไวกว่าทุกวัน เพื่อที่จะเดินทางไปบ้านพ่อของแหม่มตามที่บอก เดินทางไม่ได้อยู่ไกลจากตลาดที่พวกเราขายของหนัก เดินทางเพียงแค่ 15-20 นาที ก็ถึงบ้านพ่อของแหม่ม บ้านพ่อของแหม่มลักษณะเป็นบ้านไม้เดี่ยวๆอยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นตามปกติของบ้านที่อยู่ชานเมือง หลังบ้านก็มีสวนยางพารา เพราะพ่อของแหม่มเขาทำอาชีพตัดยาง ทำสวน บ้านไม้หลังนี้ แหม่มเองก็เคยคุยให้ฟังว่า สมัยพ่อแข็งแรงแกก็เอาไม้ที่ปลูกในสวนนี่แหละมาทำบ้าน โดยที่จ้างวานช่างเลื่อยไม้มาเลื่อยไม้แปรรูปทำเป็นไม้แผ่น บ้านของแหม่มจึงมีกองไม้สะสมไว้หลายขนาด พอลงรถมากับเจี๊ยบ แหม่มก็ออกมาต้อนรับด้วยสีหน้าไม่สู้ดี แหม่มชวนฉันกับเจี๊ยบขึ้นมาบ้าน ก่อนจะเล่าว่าพ่อของเธอป่วยด้วยโรคไต อาการทรุดหนักมา 4-5 วันแล้ว เมื่อคืนพ่อก็จากไปโดยไม่ทันได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล เจี๊ยบถามขึ้นมาว่า เห็นมีบ้านคนใกล้ๆหลังนั้น แกได้ตะโกนเรียกให้ใครมาช่วยหรือเปล่า เขาไปไหนกันหมดเหรอ ฉันเองก็งงว่าทำไมเจี๊ยบถามแบบนั้น แต่แม่มเล่าว่าบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่มออกไป2 กิโลเมตรหลังนั้น เป็นบ้านของตาน้อยกับยายชู อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของแม่ม เขาไม่มีลูกหลานอะไร ขับรถขับราก็ไม่เป็น ต่อให้ไปตะโกนเรียกให้ช่วย ก็คงจะมาช่วยอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นแม่มก็ขอให้ฉันกับเจี๊ยบ ไปแจ้งกำนันบอกกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะย้ายศพของพ่อไปไว้ที่วัด ตอนนั้นเองที่ฉันเพิ่งถึงบางอ้อว่า ศพของพ่อแม่มยังอยู่ห้องนอนบนบ้าน แต่ฉันเองก็ไม่ได้รังเกียจหรือกลัวอะไร เพราะเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ย่อมเป็นเรื่องปกติมนุษย์ หลังจากนำศพไปไว้ที่วัด วัดแห่งนี้ที่แม่มบอกว่าพ่อกำชับหนักหนาว่า ถ้าแกจากไป ให้เอาศพและโกศของตน รวมอยู่กับญาติที่นี่ แต่แม่มดูจะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ เธอเองจัดการธุระไป พางบ่นไปว่า วัดนี้มันชนบทไกลความเจริญ มีแค่ศาลาวัดหลังเดียวเท่านั้น ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา ยิ่งข้าวของจำเป็นที่ขาดเหลือ ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยๆกันจัดหาให้พระสงฆ์องค์เจ้ากันเอง งานศพพ่อของมันเองก็เช่นเดียวกัน หลังจากเช็คสิ่งของที่ขาดเหลือแล้ว มัคคทายกบอกกับพวกเราว่า ยังขาดไม้ สำหรับนำมาทำโรงครัวชั่วคราว ไว้ใช้ประกอบอาหารเลี้ยงแขกเรือที่มาทำบุญในงาน แหม่มเองก็บอกว่าไม่มีปัญหา บ้านของแหม่มมีไม้อยู่หลายขนาด จะใช้เอามาทำโรงครัวก็คงพอได้อยู่ มัคคทายกเองก็รับปากต่อหน้าพวกเราว่า จะช่วยหาไม้มาทำโรงครัวอีกส่วนหนึ่งเช่นกัน งานศพถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยฉันกับเจี๊ยบ เป็นธุระรับเป็นเจ้าภาพงานหนึ่งคืน หลังจากเผาศพพ่อของแหม่มเรียบร้อยแล้ว เย็นวันเผาชาวบ้านที่นี่ ซึ่งเป็นคนรู้จักของแหม่ม รวมถึงกับฉันกับเจี๊ยบ ก็ยังอยู่ต่อเป็นเพื่อนช่วยเก็บของที่วัด และแหม่มก็ได้ตามคนมางัดเอาไม้ที่ใช้ทำโรงครัวชั่วคราวกลับคืน ทั้งที่ฉันเองกับเจี๊ยบ ก็บอกว่าบริจาคให้วัดไปเถอะ ถือว่าทำบุญครั้งสุดท้ายให้พ่อ แต่แหม่มเองก็บอกตนจำเป็นต้องใช้ไม้เหล่านี้ ของพ่อให้กลับไปขาย จะบริจาคไม่ได้ เพราะตัวเองก็หยุดงานไม่ได้ขายของ ขาดรายได้มาหลายวันแล้ว ฉันกับเจี๊ยบก็จนใจ เพื่อนว่ายังไงก็ตามนั้น พอเริ่มครบค่ำในวันเดียวกัน แหม่มชวนฉันกับเจี๊ยบค้างที่บ้าน เพราะแหม่มเองก็ยังไม่ชินที่ต้องอยู่คนเดียว พวกเราจึงจำใจนอนค้างที่บ้านแหม่ม ที่บ้านแหม่มมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอ้ด่าง ดึกเดินคืนนั้นไม่รู้ไอ้ด่างมันปกติหรือเพราะอะไร ไอ้ด่างมันเริ่มหอนด้วยเสียงอันเยือกเย็น สลับกับเสียงค้างงิงๆอย่างกับว่ามันเจอคนรู้จัก ซึ่งตอนนั้นฉันต้องบอกว่าฉันยังนอนไม่หลับ เพราะผิดที่ผิดทางไม่ชิน ฉันนอนฟังเสียงไอ้ด่าง มันยิ่งหอนหนักขึ้นเรื่อยๆจนผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ ฉันก็เผลอหลับไป กระทั่งตื่นมาอีกที มองดูนาฬิกาในมือถือ เป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆฉันมองไปข้างๆก็ไม่เห็นเจี๊ยบนอนแล้ว มีแค่แหม่มที่ยังหลับสนิทอยู่ จู่ๆจังหวะนั้นฉันได้ยินเสียงกรีด ผีหลอก เสียงเจี๊ยบแน่ไม่ปิด แหม่มสะดุ้งตกใจตื่น และหันมาทางฉัน เราสองคนจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูเจี๊ยบ ที่เสียงดังมาจากห้องน้ำแถวนอกบ้าน แต่ยังเดินไม่ทันจะถึงห้องน้ำ เจี๊ยบก็วิ่งสวนมาดึงพวกเราขึ้นบ้าน เจี๊ยบเข้าไปคุมโปงในห้องนอนแหม่ม พวกเราได้แต่ปลอบ เจี๊ยบมีอาการสั่นเทาด้วยความกลัว แต่ก็ไม่ยอมปริปากเล่าว่าเจออะไรมา เป็นอยู่อย่างนั้นทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันพาแหม่มและเจี๊ยบออกมาหาร้านน้ำชาอาหารเช้าข้างนอก ตัวเจี๊ยบเองรีบขนเสื้อผ้าขึ้นรถฉัน ด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน พอมาถึงร้านน้ำชา สั่งอะไรทานกันเสร็จ เป็นเวลาสายๆตะวันโด่งแล้ว เจี๊ยบจึงเริ่มปริปากบอกเราว่า เมื่อคืนเจี๊ยบ ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำซึ่งบ้านแหม่มต้องเอาตะเกียงเดินมาห้องน้ำ ที่สร้างอยู่แยกกับตัวบ้าน ตอนลงบันไดมาถึงใต้ถุน เจี๊ยบได้ยินเสียงไอ้ดังมันหอนเสียงนั้นเย็นเยือก เจี๊ยบจึงรีบวิ่งเข้าไปห้องน้ำจังหวะที่ทำธุระเสร็จ สาวเท้าออกจากห้องน้ำปุ๊บ เธอก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากศพ พอมองไปตรงกองไม้ที่แหม่มขนกลับมาจากวัด ก็เจอชายปริศนาลักษณะผ้าขาดวิ่น หัวของชายคนนั้นมีสีแดงของเลือด พอเจี๊ยบเล่าปุ๊บ ฉันก็ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อหลายปีก่อน แต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอก จะเป็นไปได้ยังไง น่าจะเป็นวิญญาณของพ่อแม่มากกว่า แต่ พ่อฉันไม่ได้หัวล้างข้างแตกตายนะ เสื้อผ้าอะไรก็ใส่ดีอยู่ทุกวัน เอ็งเห็นหน้าหรือเปล่าว่าเป็นใคร แม่มถาม แกนั่นแหละเอาไม้กลับมาจากวัด ผีที่วัดตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจี๊ยบตอบ คล้ายกับว่าเธอเอง ก็ไม่คิดว่าจะเป็นวิญญาณของพ่อเพื่อน สุดท้ายด้วยความไม่สบายใจ พวกเราชวนกันกลับไปที่วัด เพื่อที่จะกรวดน้ำ ถวายสังฆทาน วัดเดิมที่เพิ่งเผาพ่อของแม่ม พอไปถึงก็ได้คำตอบของเรื่องที่น่าสงสัย เพราะมัคคทายกทักขึ้นมาก่อนที่พวกเราจะกลับว่า นี่ พวกลูกมาก็ดีแล้ว วันก่อนที่มาขนไม้กลับไป ผมไม่ได้จะว่าอะไรหรอกนะ แต่ไม้ส่วนหนึ่ง ผมเอามาจากต้นไทรที่ตลาด จะเอามาทำโรงครัวชั่วคราวอยู่แล้ว แต่เช้ามาเห็นว่าญาติโยม มาทลายเอากลับไปหมด คิดว่าน่าจะเข้าใจผิดกันว่า เป็นไม้ที่เอามาจากบ้านลูกๆยังไงว่างแล้วก็ขนเมื่อคืนนะ ไม้จากต้นไทรนะ มีจุดดำทาอยู่ตรงไม้ทุกอัน ลุงให้เด็กวัดมันทำหมายไว้ กันเข้าใจกันผิดนี่แหละ หลังจากพูดคุยสอบถามกันจนแน่ใจ จึงได้ความว่าลุงมัคทายก แกไปเอาไม้มาจากต้นไทรตรงตลาด ที่กำลังรีโนเวทนั่นแหละ เห็นว่าเจ้าของตลาดอนุญาตให้คนทางวัด เอามาตัดไปใช้ได้ฟรี เพราะถือว่าได้ทำบุญกับวัด ที่จะใช้ทำโรงครัว ทีแรกพวกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าแกกุเรื่อง ที่จะเอาไม้ของแหม่มหรือไม่ แต่พอแหม่มเองกลับไปเช็ค ก็พบว่าไม้ส่วนหนึ่งที่ขนกลับมา มีเครื่องหมายสีดำๆทาไว้จริงๆหรือวิญญาณที่เจี๊ยบเห็น จะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นไทร เหมือนที่ฉันเจอเมื่อหลายปีก่อน ฉันอดสงสัยไม่ได้ หลังจากรอให้แหม่มทำเรื่องเอาไม้มาคืนวัด แหม่มเองตัดสินใจทำตามที่ฉันกับเจี๊ยบบอก คือร่วมเอาไม้ทั้งหมดบริจาคทำโรงครัววัดคืนกลับไป หลังจากนั้นฉันก็ลือฝืนบอกกับเพื่อนว่า วิญญาณที่ฉันเคยเจอ น่าจะเป็นตนเดียวกับที่เจี๊ยบเจอจริงๆแม่มกับฉัน พูดคุยถึงลักษณะของชายคนนั้นแล้ว ก็ยังขนลุกไม่หาย แม้พวกเราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า จะใช่ผีตนเดียวกันหรือไม่ แต่หลังจากแหม่มเอาไปคืนวัด ทำโรงครัว แม้เรื่องราวจะผ่านไปหลายปี แต่คนในละแวกวัดเอง ก็มักเล่าขานกันว่า ได้เห็นวิญญาณลักษณะเสื้อผ้าขาดวิน ที่มาพร้อมกับเลือดบนหัวอยู่หลายต่อหลายปาก จนอาจจะเชื่อได้ว่า นี่คือวิญญาณของคนที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วตายตรงต้นไทร จนสิงสู่อยู่จนถูกย้ายมายังวัดแห่งนี้นั่นเอง และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้